บอส พี่แจ็คเอาถุงมาห่อของกลับบ้าน
พร้อมแล้วพี่
พร้อมแล้ว
เดี๋ยว ทอบใส่เป็นประเภทประเภทเลยพี่นะ แล้วก็เอาไปทีเดียว ทอบใส่กัน แต่ว่า ลาบเป็ดก็อยู่กับลาบเป็ด
มาเจ้ามันกินก็ที่
ไม่กินเอง นี่ครับ พี่เพชรนั่นแหละบอกว่าถุงเล็กๆกว่ากันเพื่อนออกมันกระสอบฟัน
เขาบอกว่าเขาโอนมา โอนรอบแรกเขาโอนให้
ก็ต้องขอขอบคุณพี่มากๆนะครับแล้วก็พี่แนนที่ทำวันนี้อาหารอร่อยมากแล้วก็ขออนุญาตห่อนะครับผม
ตามสบายครับ
ไอ้ถุงนี้เราไม่หลาย
ปลาร้าปลาร้า
นี่ค่ะตัวนี้ใช่ไหม
แมนอันนั้นปลาร้าโหน่งอยู่ในกระปุกเด้
อ้าวบอก
เออปุกสีแดงนะ
อ่ะ
อันนั้นปลาร้าโหน่ง
ใส่ขวด ถ้าใส่ตัวนี้คงไม่ทันแล้วเนาะพี่เพชรเนาะ ถ้าพี่เพชรใส่
มาทัดแล้ว
โอ้ย
โอ้ยนี่เพชรบ่
อร่อย ตำเม็ดเดียวเห็นบ่นุ
โอ้แล้ว
ใส่เม็ดเดียว
ใส่เม็ดเดียว
ใช่พี่เพชรจะตำมะม่วงก่อนใช่ไหม
ใช่
ถ้างั้นหนูยังไม่ล้าง
ได้เดี๋ยวพี่เพชรจัดการเอง
อันนี้ใส่พริกเม็ดเดียวให้บ้านหนู
ใส่พริกหนึ่งเม็ด
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้เพื่อนเผ็ด
ใช่
ได้พักไปหนึ่งยกแล้ว
พักหนึ่งยกแล้วก็หายเผ็ดกินต่อ
คือมาใส่บะกอกนะบะกอกนี่ไหม
เอาหนูหลง
มาท่านแล้ว
มาท่านดีแล้ว
บะกอกนี่แหมเสือมา
ลูกค้าอาจจะท่านโคกหนาเด้อ
จังหวะ ย่ามันโคกหนาคนละจังสีท่าน
โคกหนาก็เถอะ
ใครอ่ะ
กัญญาบอกว่า
ฝากเป็นให้ด้วยได้ไหมคะให้เอากาแฟให้ต้องติดตาม
ก็พี่กัญญาสั่งซื้อ VR Coffee นะครับโปร6กล่องแถมอีก1กล่อง ในราคา 1,800 บาทนะครับผมก็มอบสินค้าให้กับทีมตามทั้งหมดเลยนะครับ
เอาเป็นสีธรรมชาติไหมเป็น
สี
ตอนนี้จะสังเกตว่าตัวเราเหลืองแล้ว กินมาม่าเยอะ
อนุโมทนาบุญให้ไปบริจาคเด็กน้อยบริจาคผู้ยากไร้นะครับ
ไม่ล็อกไม่ล็อก
เรื่องครับโชคลาภ ความสุขความเจริญแล้วก็สุขภาพ
ก็ตากล้องอยู่
พี่ผม เดี๋ยวว่าอย่าให้ผมบาปเลยผมคิดว่าไดนาไมต์เนี่ย ระเบิด
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่คิมขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปแซวพี่คิมในไลฟ์ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่คิมครับ
ทำได้วิจิตร
สวยสวย อันนี้เป็น พาน
กองแท้
ใบสีเบิกทรัพย์
เบิกทรัพย์เบิกทรัพย์
ครับผมพานใบสีเบิกทรัพย์พอดีพ่อครูบอกว่า ถ้าเราทำมาค้าขายทำธุรกิจก็
ไม่ ไม่
หลังจากที่เราบวงสรวงเสร็จแล้วถวายแล้วเนี่ยเราก็ ถ้าใครเอาไปบูชานะครับ เอาไปตั้งไว้ ในบริษัท นะครับ ในสำนักงานก็จะ เป็นสิริมงคล
แมน
นะครับ
สิ่งมรศักดิ์
เบิกทรัพย์เบิกทรัพย์ตามชื่อเลย
เบิกทรัพย์เบิกทรัพย์
นะครับ นะฝากไว้ที่ไหนเราก็จะไปเบิกให้หมด นะครับ ฝากไว้กับคำแจ้ก็จะไปเบิกจากคำแจ้
ไปเบิกกับครับแจ๊บ
นะครับ
ไม่มีให้เบิก
แล้วก็ณตอนนี้น้ำมันเริ่มหมดแล้วก็จะเบิกแล้วตอนนี้
ครับ ขออนุญาตเบิกนะครับ ตอนทุกวันนี้ลิตรละ
40
30 40แล้วนะครับ บวกไปอีก50
ก็เบิกหลายทอน
เบิกหลายจังหน่อย
แถม
แถมนะครับ
แถม อ่ะปิดคลิปหน่อยเร็ว
ครับผมขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้เดี๋ยว ทั้งอาหารที่อร่อยมากนะครับพี่เพชรก็ทำอร่อยมากแล้วก็ พี่นัทก็ สนุกสนานกันวันนี้แล้วก็ ที่เราไปทำบุญด้วยกันที่ ปู่ปาริจิตนะครับก็ได้พี่นัทก็ถึง 40,000 ซับเพื่อนก็ได้ไปฟ้อนนะครับก็ขอขอบคุณพี่ๆรักทั้งสองนะครับที่
แต่ของพี่เพชรจะครบแสนแล้วเนี่ย
มาช่วย พี่เพชรจะครบแสนแล้วก็เราพี่เพชรทำไมไม่ไปฟ้อนล่ะพี่
ใช่ ขาดอีก80,000เอง
โอเคครับพี่ฝากพี่เพชรด้วยนะครับฝากพี่เพชรช่องน้อยขออนุญาตฝากช่องใหญ่ด้วยครับนะครับฝากพี่เพชรด้วยครับพี่เพชรพอถึงแสนพี่เพชรจะไปฟ้อนเหมือนกันครับแต่วันนี้พี่นัทถึง
แมน
40,000 แล้วเพิ่นก็ไปฟ้อนแล้ว
แมนเพิ่นไป
พี่เพชรก็ขาดอีก 80,000 นะพี่เนาะขาดอีก 80,000 ก็ยัง
80,000 80,000 ก็จิ๊บจิ๊บแป๊บเดียว
ไงก็ขอให้สนับสนุนนะครับตอนนี้ก็เป็นพี่น้องกันทั้งหมดเลยเนี่ยพี่ตุ้มตามนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ
แมนพี่ตุ๊กตามครับ
เราก็มา ให้ขั้วเดียวกันว่างั้นเถอะนะครับผมก็ฝากพี่ตุ้มตามผู้ฝากเขาฝากกันช่องใหญ่พร้อมนะครับก็ฝากคำแจ็คฝากพี่กู้หูนะครับน้องนุชแล้วก็เราก็เป็นครอบครัวเดียวกันมี
แมน แมน
กิจกรรมอะไรดีๆที่เป็นบุญกุศลเข้าเกี่ยวมาร่วมกันคือเก่าครับผม
สงกรานต์ได้ข่าวว่าจะไปสู่ปลาอยู่
ใช่ครับใช่ครับก็เป็นปลาที่เราเอาไปลักปล่อยแล้วก็ทำทรงไปสูบแล้วก็ไปตึกฮะไม่ใช่เหรอ
อืม
เรายังไม่รัก
อ๋อ
เราสูบให้เสร็จสูบเสร็จแล้วพอน้ำจะแห้งแล้วเราค่อยปล่อย
อ๋อ อ๋อโอเค แล้วก็เราก็จับไม่ได้เพราะเราจับไม่เป็น
<laughs>
โอเคครับพี่ฝากไว้เท่านี้ครับผมเดี๋ยวยังไงก็เป็นคลิปหน้าสนุกสนานเช่นเคยครับมีแต่ไทยขั้วเดียวกันครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ไปแล้ว ครับไปแล้วไปแล้ว ครับไปแล้ว